สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 28 กรกฎาคมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าแนวรับสำคัญวันนี้อยู่ที่เท่าไหร่ วันนี้ผมยกให้ที่แนวรับสำคัญอยู่ที่ 3302 ครับ ถึง 3297 นะครับ แนวรับสำคัญที่ 2 ลึกลงมาหน่อยนะครับ 3274 ถึง 3270 นะครับ ต่อมา แนวต้านสำคัญของวันนี้นะครับ แนวต้านสำคัญวันนี้นะครับ อยู่ที่ 3368 ถึง 3371 ครับ แนวต้านลึกลงมาหน่อยนะครับ จะเป็นแนวต้านที่ 3388 ถึง 3393 นะครับ วันนี้นะครับแนวต้านสำคัญแล้วก็แนวรับสำคัญ มาครับ มาต่อที่โซนซิ่งกัน ราคาปัจจุบันอยู่ที่ 3336 นะครับ อยู่ที่โซนซิ่งเรานะครับ ถ้าปัจจุบันนะครับ เลยโซนซิ่งมานะครับ มายืนอยู่ที่ 3350 ได้ น้องขึ้นต่อนะแต่ถ้าเกิดว่าน้องวันนี้นะครับ ราคาปัจจุบันยังไม่ถึงนะครับ 3350 นะครับ เราเซลลงมานะครับ แต่ตอนนี้ราคาปัจจุบันผมมองว่า น่าจะขึ้นไปก่อนนะครับ ขึ้นไปถึง 3350 นะครับ แล้วก็ค่อยทุบลงมาอีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะว่า H4 นะครับ เขาก็ได้เทลงมาครับ เดี๋ยวเขาก็ต้องขึ้นไปเคลียร์นะครับ เคลียร์คุณภาพตรงนี้ครับ เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้นะครับผมมองขึ้นมาก่อนนะครับของ H4 นะครับขึ้นมาก่อนแล้วก็ค่อยเทลงมานะครับ เดี๋ยวต้องดูว่าแต่ละเคสนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเล่นตามโซนครับ ถ้าลงมาเราดัก buy ที่ 3319 ถึง 3317ก็อาจจะถึงโซนแนวรับเรานะครับ โอเคนะครับผม ใครที่อยากตีโซนแม่นๆนะครับ ก็สามารถทักทายเรามาได้นะครับ
ฝากติดตามพวกเรา Smart Profit Academy SPA บำบัดเทรดเดอร์ Academy ของเรามีการเรียนการสอนโครงสร้างราคาที่มีชื่อว่า Quantum Flip และยังมีสอนพื้นฐานสำหรับมือใหม่ในคอร์สศูนย์สู่เซียน ที่ออกแบบมาให้เข้าใจง่ายๆ นอกจากนี้เรายังมีห้อง Sig วางแผนเทรด Master Bar Zone และพาทำกำไรในตลาดจริง ผ่านช่องทาง DC ทุกวัน เราจะไปสอนการ MM พอร์ตที่นั่น และหาจุดเข้าจุดออกไปพร้อมๆกัน ทุกคนจะต้องมีโซนเป็นของตัวเอง เพื่อยืนในตลาดนี้อย่างยั่งยืน ทักมาสอบถามรายละเอียดกับทีม support เราที่ @xauspa เราจะยืนในตลาดนี้ไปด้วยกัน สปา Smart Profit Academy